อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันครับ รถเราจะเติมน้ำมัน เติมน้ำมันดูราคาน้ำมันที่ประเทศลาวครับ รถคันนี้ใช้แก๊สโซฮอล์ อันนี้แก๊สโซฮอล์91ครับ อันนี้ 91
แจ็คแต่เก่าหนึ่ง
โอ้เด็กปั๊มหน้าตาดีครับ
เดี๋ยวภาษาอังกฤษ
มันก็เหมือนบ้านเราทั่วไปแหละครับ มันจะเป็นบ้านเป็นเซเว่นหรือคล้ายๆเซเว่นบ้านเราครับ หรือ เนี่ย บ้านสวยครับโอ้สวยสวยดีนะ ดูเด็กปั๊มครับ
คนเมืองนอกมาเที่ยว
เด็กปั๊มก็หน้าตาดีครับ รับตังค์